สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วิชาภาษาไทยวันนี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนรู้มาตราตัวสะกด มาตราแม่เกอ ถ้าพร้อมกันแล้วไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ มาตราแม่เกอ คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด เรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ ดาว แมว ข้าว สังเกตนะคะว่าคำที่อยู่ในมาตราแม่เกอจะมีวอแหวนอยู่ข้างหลังคำนั่นเองค่ะ แก้ว เรามาฝึกสะกดคำในมาตราแม่เกอกันค่ะ กาว สะกดว่า ก อาว กาว แมว สะกดว่า ม แอ ว แมว ข้าว สะกดว่า ขอ อาว ขาว ไม้โท ข้าว มะนาว มะนาว สะกดว่า มอะมะ นอาว นาว มะนาว ไข่เจียว สะกดว่า ขอไอไข ไม้เอกไข่ จอเอียวอ เจียว ไข่เจียว เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เราลองมาฝึกอ่านคำในมาตราแม่เกอนะคะ มาอ่านพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ สาว สิว เอว ว่าว คำนี้อ่านว่าอย่างไรนะคะ เก่งมากเลยค่ะ แก้ว ชาวนา เกี่ยวข้าว งูเขียว ไปเที่ยว คำนี้อ่านพร้อมๆกันนะคะ ดูดาว มะพร้าว แวววาว เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ แล้วพบกันบทเรียนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ